สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำนายดวงความรักนะครับให้กับตามวันเกิดนะครับผมให้กับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับผมก็จะแบ่งออกเป็น3ช่วงนะครับจะมีช่วงคนที่มีคู่นะครับผมคนที่มีคนคุยและคนโสดนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับใครที่เกิดในวันจันทร์ก็สวัสดีนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตาม400 กว่า Subscribe แล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมและเดี๋ยวผมจะมีการจัดกิจกรรมนะครับในวันเสาร์นี้เวลา 1 ทุ่มนะครับเป็นการไลฟ์สด ดูดวงให้ฟรีคนละ1คำถามนะครับเป็นการขอบคุณแฟนรายการนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วสำหรับท่านที่สนใจอยากจะร่วมสนุกนะครับเป็นกิจกรรมรายวันเนาะก็คือ ดูดวงให้ฟรีคนละ1คำถามนะครับผมคนละ1คำถามก็กดติดตามแล้วบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วผมจะได้ทราบนะครับผมพร้อมพิมพ์คำถามและชื่อเล่นและอายุไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาคำถามนะครับผมแต่ละคำถามที่เขียนเอาไว้ไปทำนายให้ในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปนะครับผมคลิป Pick a Card คลิปต่อไปผมน่าจะลงเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมน่าจะลงเป็นวันพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวก็จะสลับมาทำนายเป็นวันเกิดอย่างนี้นะครับผมเป็นดวงความรักตามวันเกิดแล้วก็สลับเป็น Pick a Card อย่างนี้เนาะจะได้ไม่ต้องรอนานเกินไปนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมถ้าใครที่สนใจอยากจะร่วมสนุกก็เขียนคำถามทิ้งไว้ได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับในวันนี้นะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมและเป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วผลอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาทางแอดไลน์หรือทาง Facebook ส่วนตัวที่ผมลงลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำนายกันเลยนะครับจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นคนที่มีคู่นะครับผมแล้วก็มีคนคุยแล้วก็เป็นคนโสดนะคนที่มีคนคุยนี่หมายถึงว่าคุยแบบโฟกัสนะครับผมแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟนนะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้คุยแบบคุยแบบทั่วไปอะไรอย่างนี้เรียกว่าเป็นคนโสดแล้วกันนะครับแต่ว่าคุยแบบเราโฟกัสและเตรียมที่จะเป็นแฟนและอะไรประมาณนี้แต่ยังไม่ถึงขั้นแฟนนะเราใช้คำพูดนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามีแฟนรายการเคยขอมาว่าอยากให้ทำแยกอย่างนี้เดี๋ยวผมก็ทำแยกให้แล้วเดี๋ยวผมทำ timestamp ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนะครับถ้าใครที่อยากจะฟังหรือว่าได้อยากฟังหมดเลยก็แล้วแต่นะครับผมแต่ถ้าอยากจะฟังเป็นแบบเฉพาะแบบที่ตรงกับตัวเองเนี่ยก็กดใน timestamp ข้างล่างได้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดวันจันทร์ด้วยครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ไพ่จากนั้นเดี๋ยวผมล้างไพ่ก่อนแล้วกันนะครับผม ขอดวงความรักนะครับให้กับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับขอคนดวงความรักให้กับคนมีคู่ในวันจันทร์นะครับผมคนมีคู่ที่เกิดในวันจันทร์นะครับผม ตอนนี้ผมก็ขอดวงความรักนะครับ ให้คนมีคู่ที่เกิดในวันจันทร์นะครับผม ขอดวงความรักให้คนมีคู่ที่เกิดในวันจันทร์นะครับผม ตอนนี้ผมก็ทำดวงครึ่งปีหลังครบทุกราศีแล้วนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูดวงครึ่งปีหลังก็กดเข้าไปดูได้ใน playlist นะครับผมก็แยกเป็นราศีไว้ให้เนาะแล้วก็ทำเป็นช่องของรวมครึ่งปีหลังไว้ให้นะครับผมแล้วเดี๋ยวในเดือนสิงหาคมเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำเป็นคอนเทนต์เรื่องอะไรนะครับผมเรามาดูดวงความรักสำหรับคนมีคู่ที่เกิดในวันจันทร์ก่อนนะครับช่วงคนมีคู่ที่เกิดในวันจันทร์ช่วงก่อนเนี่ยเหมือนกับความรักคุณค่อนข้างที่จะมีความราบรื่นกันนะค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่ามีการรู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะในบางคนเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นคงกับเรื่องความรักพอสมควรนะเหมือนเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะราบรื่นนะช่วงที่ผ่านๆมานะอาจจะเป็นเพราะว่า หลายๆอย่างเนาะช่วงที่เกิดขึ้นมาอาจจะมีทั้งเรื่องการงานการเงินที่ทำให้คุณปวดหัวคุณก็เลยค่อนข้างที่จะได้รับกำลังใจจากคนรักค่อนข้างจะดีนะค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกดีๆให้กันนะส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กันในบางคนเนี่ยอาจจะมีข่าวดีเรื่องลูกเรื่องเต้านะครับผมสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะแต่มาในช่วงนี้นะครับผมเหมือนกับมีการพยายามอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันนะเหมือนกับว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาจุกจิกกวนใจแล้วก็มีภาพของการแบบไม่ยอมกันขัดแย้งกันเข้ามานะในช่วงนี้เข้ามาปั่นป่วนแต่ว่าไม่ได้ถึงกับว่าเป็นการทะเลาะกันขั้นรุนแรงนะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าต่างคนต่างไม่ยอมนะเพราะทั้งที่เหมือนกับว่าทั้งคู่ก็รักกันดีแล้วก็มีความพยายามอดทนซึ่งกันและกันนะแต่ว่าเหมือนกับว่าคุยอะไรกันก็ขัดกันไปหมดในช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองก็เป็นไปได้นะครับผมว่าช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์บ้านเมืองมันค่อนข้างจะวุ่นวายมันค่อนข้างจะมีปัญหาทำให้คู่ของคุณเนี่ยก็มีลักษณะของการไม่ยอมกันในลักษณะของการที่ใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันขัดกันมาพอสมควรนะเดี๋ยวผมดูไพ่ต่อให้นะครับผม ช่วงนี้ให้ระวังเลยนะให้ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์ในเรื่องของการไม่ยอมกันหน่อยเนาะเพราะเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างมีเรื่องแบบว่าในใจกันนะมันมีเหมือนกับว่าเป็นการข่มกันขึ้นมานะทั้งที่จริงๆอ่ะคุณสองคนหรือว่าในคู่ของคนที่เกิดในวันจันทร์นะก็ค่อนข้างจะมีภาพของการเป็นการที่ตัดกันไม่ขาดนะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นหนึ่งถ้าคนที่มีคู่อยู่นะตอนนี้นะแต่นี่ดูในส่วนของคนที่มีคู่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นลักษณะของหนึ่งคนหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณเลยนะสำหรับคนคนนี้นะที่คุณคบอยู่ในวันจันทร์นะแต่ว่าในช่วงนี้เหมือนกับว่ามีอะไรที่แบบว่า คุณไม่เข้าใจกันนะครับผมมันมีลักษณะของการไม่เข้าใจกันการไม่ยอมกันการแบบว่าข่มใส่กันการใช้อำนาจซึ่งกันและกันนะซึ่งมันไม่ได้เกิดผลดีต่อกันนะครับผมมันไม่ได้เกิดผลดีต่อกันนะบางทีคุณต้องใช้ความอดทนอดกลั้นซึ่งกันและกันบ้างอาจจะเป็นเพราะว่าภาวะบ้านเมืองที่มันส่งผลมาก็เป็นไปได้นะครับส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย มันวิกฤตทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรต่างๆก็ทำให้คุณมีลักษณะของการโต้เถียงกันขึ้นมาคนนู้นก็ใช้คนนี้ก็ไม่ยอมคนนี้ก็ไม่ยอมต่างคนต่างไม่ยอมกันนะเป็นภาพของการไม่ยอมกันทั้งนี้จริงๆใจลึกๆของคุณนะทั้งคู่อ่ะยังรักกันดีอยู่นะครับผมยังมีความรู้สึกที่แต่ละคนเป็นข่าวดีซึ่งกันและกันแล้วก็มีความมั่นคงต่อความรักซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมแต่มันมีภาพของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องพยายามกันมากเกินไปเนาะต้องอดทนต้องอดกลั้นซึ่งกันและกันมากเกินไปทำให้มีเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วทำให้มีการไฟกันขึ้นมาในช่วงนี้นะให้ปรับอารมณ์ลงหน่อยนะในช่วงเดือนสิงหาคมในช่วงกรกฎาคมนี้ไปจนถึงเดือนสิงหาคมให้ปรับในเรื่องของอารมณ์ซึ่งกันและกันลงนิดนึงนะให้ต่างฝ่ายต่างยอมแล้วก็ใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันเยอะๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าคู่ของคุณไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะกันแบบรุนแรงนะแต่เป็นลักษณะของการกัดกันไปกัดกันมาข่มกันไปข่มกันมามากกว่านะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับผมก็อยากให้ ลดความมั่นใจในตัวเองลงแล้วก็เปิดใจให้กันยอมให้กันมากขึ้นแล้วชีวิตรักของคุณจะราบรื่นไปมากขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับผมอันนี้ไปให้ไพ่ออกมาเตือนแล้วนะครับผมไพ่ออกมาเตือนว่า ให้ลดการแบบความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันลงหน่อยแล้วก็ให้ต่างฝ่ายต่างยอมกันหน่อยแล้วความรักของคุณจะราบรื่นขึ้นนะครับสำหรับ เดือนสิงหาคมที่กำลังจะเข้ามานี้นะอาจจะมีภาวะของการแบบว่าไม่ยอมกันมีภาวะของการข่มใส่กันใช้อารมณ์ใส่กันเนี่ยซึ่งตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับผมในการในสำหรับคู่ของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแต่คุณโดยรวมๆนะคุณยังรักกันดีอยู่ครับแล้วยังไงคุณก็ยังตัดคู่ของคุณคนนี้ไม่พ้นแน่ๆครับผมในเดือนไม่มีการทะเลาะกันใหญ่โตจนถึงขั้นเลิกกันแน่นอนนะครับผมแต่อาจจะต้องปรับเรื่องอารมณ์เรื่องการไม่ยอมกันเรื่องการข่มเหงกันใช้อำนาจใส่กันขึ้นลงนิดนึงแล้วความรักของคุณจะดียิ่งขึ้นนะครับผมสำหรับ คนที่เกิดวันจันทร์นะครับของคนมีคู่นะครับผม อันนี้ผมก็อย่างที่บอกแล้วว่าเป็นการดูแบบส่วนรวมเนาะ <laughs> อาจจะตรงกับใครไม่ตรงกับใครบ้างนะครับผมถ้าคู่ใดที่ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีการขัดแย้งไม่ได้มีการไม่ยอมกันก็ถือว่าผมทายไม่ตรงไปก็ดีไปแล้วครับผมแต่อันนี้ก็ออกไพ่ออกมาเตือนว่าให้ระวังลงหน่อยให้ระวังเรื่องอารมณ์กันนิดนึงเพราะว่าบางทีด้วยสภาพเศรษฐกิจด้วยสภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะออกมาเตือนว่าเอ้ยคุณก็ต้องแบบว่าใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันนิดนึงต่างฝ่ายต่างยอมกันแล้วความรักของคุณจะราบรื่นขึ้นประมาณนี้นะครับสำหรับคนมีคู่ที่เกิดวันจันทร์ครับผม ต่อไปนะครับผมสำหรับ คนที่มีคนคุยนะที่เกิดในวันจันทร์นะครับผม สำหรับคนที่มีคนคุยนะครับ ของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับผม ช่วงก่อนนะคนที่มีคนคุยนะเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเจอกับหนุ่มใหญ่ที่หนุ่มเดี๋ยวแบบว่าค่อนข้างที่จะออกแนวเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์หรือสาวเจ้าเสน่ห์นะค่อนข้างที่จะคุยกับคนที่ค่อนข้างรูปร่างหน้าตาดีฐานะดีนะแล้วเขาก็เข้ามาแบบว่าออกแนวค่อนข้างจะมีสาวๆหรือมีหนุ่มๆเป็นตัวเลือกเยอะพอสมควรนะแต่คุณก็มีความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะเริ่มต้นกับเขาไปในทางที่ดีนะไปในทางที่ดีถึงแม้คุณจะรู้สึกแบบ เอ๊ะมันจะใช่หรือเปล่าเพราะดูท่าทางของเขามีลักษณะของความเจ้าชู้มาพอสมควรนะมีความลักษณะของความเจ้าชู้พอสมควรคุณก็เลยมีความรู้สึกลังเลแล้วว่าเอ๊ะคนคนนี้มายังไงว่ามาจริงจังหรือมาจริงใจกับคุณหรือเปล่านะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคุณมีลักษณะของว่าคุณยังไม่เปิดเต็มที่กับเขานะเพราะว่าคุณยังกลัวของภาพลักษณ์ของความเจ้าชู้เขาอยู่นะแต่ว่าเขาก็มีภาพของการพยายามเข้าหาคุณอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับผม มีลักษณะของการเป็น8เหรียญเข้ามามีลักษณะของการพยายามที่จะทำอะไรพยายามที่จะเข้ามาคุยกับคุณพยายามที่จะบอกว่าตัวเขาอ่ะไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้อะไรนะ พยายามจะบอกว่าเขาจริงจังจริงใจกับคุณนะแต่ว่าตัวคุณเองนะครับผมก็ยังมีความรู้สึกแบบว่าไม่แน่ไม่มั่นใจอยู่นะครับผมคุณมีความไม่มั่นใจเพราะว่าภาพลักษณ์ของเขานี่คือแบบออกแนวเจ้าชู้ตัวพ่อเลยนะแต่บทสรุปของคุณเนี่ยคุณจะค่อยๆมีความรักที่ดีกับเขานะค่อนข้างจะดีนะคนคนนี้นะครับผมถึงภาพลักษณ์เขาจะดูเจ้าชู้ก็ตามแต่เขายอมปรับนะครับผมยอมปรับจากตัวพ่อมาเป็นตัวลูก มาเป็นตัวลูกเพื่อคุณนะดูทรงแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างจะมาดีค่อนข้างจะมาจริงจังกับคุณเลยนะสำหรับคนคนนี้นะครับผมที่คุณกำลังคุยอยู่หรือกำลังอะไรอยู่นะค่อนข้างที่มาความโรแมนติกค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกดีๆกับคุณเยอะเลยนะครับแล้วเขาที่สำคัญเขาก็ยอมที่จะลดความเจ้าชู้หรือความอะไรลงมาเพื่อคุณด้วยนะดูแล้วค่อนข้างจะดีนะสำหรับคนที่มีคนคุยของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม สำหรับคนที่มีคนคุยนะบทสรุปออกมาค่อนข้างจะดีนะค่อนข้างจะดีเนาะ บทสรุปออกมาเขาก็ค่อนข้างจะมีภาพลักษณ์ของความเจ้าชู้อยู่ดีนะครับผมถึงแม้เขาจะรู้สึกจริงจังกับคุณพอสมควรแล้วเขาพยายามที่จะทำกับคุณพอสมควรนะแต่มันก็มีภาพของการที่แบบว่ามีคนนู้นคนนี้เข้ามา <laughs> ยุ่งวุ่นวายเขาตลอดแล้วบางทีเขาก็มีแอบเผลอๆเหมือนกันนะถึงเขาจะโฟกัสที่คุณเป็นหลักเขาจะชอบคุณเป็นหลักก็ตามแต่ด้วยนิสัยของเขา ก็มีลักษณะการหยอดตรงนี้ทำให้คุณก็รู้สึกแบบว่ากังวลใจหรือรู้สึกแบบว่าเบื่อหน่ายในการที่จะต้องต่อสู้แข่งขันเหมือนกันนะครับแต่ลักษณะของความรักของคุณนะของคนคนนี้คุณจะไปได้เรื่อยๆนะไปได้เรื่อยๆไปได้ช้าๆแต่เป็นลักษณะที่ไปได้แบบช้าๆแต่มั่นคงหน่อย เพราะมันไม่ขึ้นมากเพราะสิ่งที่มันติดอยู่ก็คือความที่ดูแบบว่าเจ้าชู้ของเขานี่แหละดูแบบหมาหยอกไก่หยอกไปเรื่อยหยอดไปเรื่อยเนี่ยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยก็มีความรู้สึกยังไม่อยากเปิดใจรับกับคนคนนี้เข้ามานะกับชีวิตรักของคุณนะแต่ถามว่าแนวโน้มจะดีขึ้นไหมก็ดูแนวโน้มแล้วค่อนข้างจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่อาจจะต้องดูในเดือนถัดไปนะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าในเดือนหน้าเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่เขาก็ยังปรับตัวของเขาอยู่นะผมพยายามที่จะลดความเจ้าชู้ของเขาลงพยายามที่จะเข้าหาคุณมากขึ้นนะแต่อาจจะเป็นลักษณะของการแบบไปช้าๆเนิบๆอยากให้คุณแบบว่าค่อยๆดูไปนานๆน่าจะดีกว่าสำหรับคนที่มีคนคุยของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับผม ต่อไปนะครับผม มาดูความรักของคนโสดบ้างนะครับผมของชาวโสดนะครับที่เกิดในวันจันทร์นะครับผม มาดูดวงความรักของคนโสดนะครับที่เกิดในวันจันทร์นะครับผม สำหรับคนโสดในวันจันทร์ที่เกิดในวันจันทร์นะช่วงก่อนเนี่ยคุณมีลักษณะของการที่แบบว่ามีความรักหรือว่ามีคนที่เข้ามาคุยๆแต่ว่าเขามาแบบไม่ชัดเจนกับคุณเนาะเขามาค่อนข้างจะไม่ชัดเจนกับคุณถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกดีรู้สึกอะไรก็ตามนะครับผมแต่รู้สึกว่าความไม่ชัดเจนของเขาทำให้คุณมีความภาพของการที่ว่าคุณต้องพยายามมากเกินไปทำให้คุณรู้สึกหนักรู้สึกเหนื่อยนะ กับคนคนนั้นที่คุณได้ไปโฟกัสมานะทำให้ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่คนเดียวเลยนะตอนนี้มีเกณฑ์ค่อนข้างที่จะปิดตัวเองนะเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างจะเฟลมากับความรักที่มันเพิ่งจะผ่านมาหมาดๆนะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะตอนนี้คุณก็เลยมีภาพของการที่ค่อนข้างจะปิดตัวเองค่อนข้างจะสันโดษนะยังไม่มีเกณฑ์ที่จะเปิดหัวใจหรือว่ายังไม่มีเกณฑ์ที่ใครจะเข้ามาในเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณเนี่ยยังเข็ดขยาดอยู่มันมีภาพของการเหน็ดเหนื่อยกับความรักมาพอสมควรนะครับผมเหมือนกับคุณต้องเป็นฝ่ายพยายามต้องเป็นฝ่ายไปตามต้องเป็นฝ่ายไปตื้อแล้วเขาก็ไม่ชัดเจนอะไรกับคุณสักทีนะครับผมทั้งที่คุณอ่ะคาดหวังกับเขาพอสมควรเลยนะสำหรับคุณก็เลยต้องมาเป็นลักษณะของการโสดอยู่ในช่วงนี้นะมันเป็นลักษณะของการแบบว่าเพิ่งจะพ้นกับความรักมาหมาดๆนะคุณก็เลยมีภาพของการที่ขอพักก่อนนะครับผมในช่วงนี้นะใน เกณฑ์ของคนโสดในวันจันทร์นะครับผมก็ต้องอ่านตามหน้าไพ่แล้วก็คือมีเกณฑ์ที่จะยังอยู่คนเดียวอยู่นะครับผมในเดือนสิงหาคมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้บอกอยู่คนเดียวแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่รู้สึกอะไรนะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าคุณเหมือนทำใจเหมือนว่าขอปิดตัวเองก่อนเพราะว่าเหมือนกับคุณเพิ่งเฟลมากับความรักขออยู่แบบเงียบๆก่อนขอปิดตัวเองไปสักพักหนึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวอาจจะดีขึ้นได้นะครับผมในช่วง ในเดือนถัดไปหรือในอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้อีกนิดนึงนะครับผม โอ้ โอ้ โอ้ชัดเลยนะครับผมมันมีลักษณะของการที่เขามีภาพลักษณ์ของความเจ้าชู้นะของคนคนนั้นที่คุณคุยมานะครับผมแล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นบ่อยๆเป็นซ้ำๆเป็นอย่างเดิมอย่างเงี้ยครับผมทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเบื่อกับความรักที่ต้องมาเจอกับว่าเฮ้ยพอจะเปิดใจพอจะอะไรมานะสำหรับชาวคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับผมคุณก็เจอแต่ว่าความรักที่ดูไม่จริงใจดูแบบว่ามีคนนู้นคนนี้คนนั้นคุยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตอนนี้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายทำให้ตอนนี้คุณรู้สึกปิดใจ แล้วก็ปิดตัวเองนะต้องรออาจจะต้องรอให้คุณเปิดใจตัวเองขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะสำหรับคนโสดที่เกิดในวันจันทร์นะครับผมถึงคุณถึงจะเริ่มมีใครเข้ามานะครับผมแต่ว่าถามว่าจิตใจของคุณยังถึงกับปิดสนิทไปไหมก็ยังมีภาพของการที่ยังอยากจะเปิดอยู่นะแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับคุณเข็ดขยาดอยู่มากกว่านะครับผมอาจจะต้องให้เวลามันเป็นช่วงเยียวยาทำให้คุณแบบว่าอารมณ์ดีขึ้นในมากกว่านี้ในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้คุณผ่านช่วงนี้ไปไวๆนะครับผมแล้วก็ขอให้คุณเปิดตัวเองเปิดหัวใจออกมาอีกครั้งหนึ่งไวๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับดวงความรักก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครที่คิดยังไงแม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมแล้วถ้าหากว่าชอบ คลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่มีอะไรอยากจะให้ช่อง Tarot with Tul ปรับปรุงอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้แล้วถ้าใครอยากจะร่วมสนุกก็อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับผมว่ากดติดตามนะครับผมแล้วก็เขียนชื่อเล่นแล้วก็อายุนะครับผมพร้อม บอกด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วผมจะได้ทราบนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาคำถามเนี่ยเอาไปตอบให้ในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปก็น่าจะลงเป็นในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะคำทำนายความรักก็อาจจะแบบว่าสั้นๆกระชับหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันรายละเอียดกันใน Pick a Card ในอะไรต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครกดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ